สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี สวัสดีAll Area Entertainment นะครับผมนะฮะ ก็เจฟ-ซาเตอร์ครับผมรับบทเป็นคิมครับ
ครับผมบาร์โค้ดตินสิทธิ์รับบทเป็นปอร์เช่ครับผม
ครับ
แนะนำตัวละครที่ตัวเองเล่นหน่อย
จากที่ได้เห็นไปแล้วในตอนแรกว่าลึกลับมาก
ไม่มี
ลึกลับ คือลึกลับไงก็เลยไม่ได้เห็น แต่ว่าคือจริงตัวคิมเนี่ยเป็นตัวแทนของวัยรุ่นยุคนี้ ที่จะมีความที่แบบ passion สูง จะทำอะไรต้องทำให้ได้ ต้องทำให้สำเร็จ มีความอีโก้ มีโลกส่วนตัว แต่ในขณะเดียวกันเวลาเขา follow passion เขาก็เต็มที่เหมือนกัน แต่ในอีกมุมหนึ่งเขามีความลึกลับ introvert เก็บตัวอะไรเงี้ย ต้องไปดูว่ามันลึกลับแค่ไหนแล้วเขากำลังต้องการทำอะไรบางอย่างอยู่
<laughs> อืมก็ลึกลับมากสมชื่อนะครับผม
ครับผม
โอเคตาผมบ้างเล่นเป็นปอร์เช่นะครับตัวของปอร์เช่ก็จะเป็นน้องชายของเฮียพอช
อ้าวไม่ใช่พี่ชายพอสเหรอ
เอ้า
เข้าใจผิดมาเป็นพี่ชายพอสตลอด
ผมจะเล่นต่อยังไงเนี่ย
<laughs>
โอเคต่อก็คือปอร์เช่เขาจะมีความน่ารักน่ารักอยู่นะครับผมก็เป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ความเพียว
อ่า ครับ อืม อืม
ซึ่งเขาเนี่ยจะเป็นคนที่รักเฮียมากแล้วก็จะคอยอยากช่วยเหลือเฮียอยู่ตลอด
อืม อืม
ซึ่งเขาเนี่ยมีความอยากโตครับผมก็อยากที่จะไม่อยากให้เฮียลำบากว่างั้นเถอะครับก็ประมาณนี้แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยเก็บความรู้สึกสักเท่าไหร่ครับ
ครับ อืม เป็นคนเปิดเผย
ใช่
แล้วก็ใส่ซื่อบริสุทธิ์ ซึ่งเหมือนกับบาร์โค้ดเลย
เหรอเหมือนเหรอ
เหมือนเป็นคนคนเดียวกันเลย
โอเคใน teaser เนี่ยเขาจะมีทั้งแบบทั้งบูทั้งแซบอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แน่ใจว่าในคู่ของเรามีบ้างปะมุกจะแซบยังไงไหม
<laughs> อืม
เอ้ย บูกับแซบ
อ่า
อันนี้ spoil ไหม
รอดูดีกว่า ครับผม
ให้ทุกคนลุ้นเอง
ครับ
ลุ้นเองดีกว่า
ใช่
ลุ้นเองมันกว่า ถ้ารู้ไปแล้วเดี๋ยวมันไม่มัน
โอเค
<coughs>
เล่นเล่นเรื่องนี้นี่มีความยากไงบ้างคะ
จริงๆแล้วสำหรับตัวเจฟเองเนี่ย ยากในเรื่องของ ทั้งคิวบูด้วย แล้วก็ตัวละครคิม คิวบูที่มีอยู่ในเรื่อง ซึ่งอาจจะไม่ชมก็ได้ เอาเป็นว่า <laughs> สองก็คือเรื่องของการที่คิมเนี่ยตัวละครคิมเป็นตัวละครที่เล่นต้องบอกว่าเล่นยากมาก เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะมีอะไรบางอย่างเยอะมากในตัว แต่เขาแสดงออกมาแค่เล็กน้อย เป็นคนที่น้อยแต่มาก เพราะฉะนั้นในทุกการกระทำของเขาเนี่ยมันต้องแบบ รู้สึกทุกครั้ง แล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่
ครับ
ครับผม
โอเคดี ของผมสำหรับผมความยากก็คือยากทุกตรง
อืม
ครับผมไม่ว่าจะเป็น <laughs> การแสดงการพูดเนี่ยอย่างเนี้ยก็พี่ว่าผมพูดเก่งขึ้นไหม
อืม เก่งขึ้นมากใช่ไหมครับทุกคน
หรือเก่งอยู่แล้วหรือเปล่า
เก่งอยู่แล้วจริงๆซ่านะในกองน่ะ
ไม่
พี่ไมค์เป็นอลิพี่ไมค์เลย
ไอ เออเป็นอลิพี่ไม้แบบว่าเป็นคู่กัดกันครับผมล้อเล่น
เออ อ่า
<laughs> ล้อเล่น
<laughs>
รักกันดีครับรักกันดีก็ก่อนอื่นเลยผมก็ขอเกริ่นไปตอนที่ผมยังไม่ได้เข้ามาเล่นตรงนี้ก็
อืม ครับ
ผมอยู่ในโรงเรียน
อืม
อ๋อแต่ตอนนั้นเป็นโควิดผมก็เลยอยู่แต่ในบ้านแล้วก็ไม่ได้แบบ ออกไปหาคนอะไรเลยทำให้ผมแบบ
อืม
พูด ไม่เก่งครับซึ่งพอมาตรงนี้คือผมก็ต้องฝึกพูดฝึกอะไรหลายๆอย่างฝึกการแสดงซึ่งมันเป็นความยากมากๆที่แบบว่าผมต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้น
อืม อืม ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางพี่ปอนที่ให้โอกาสตรงนี้นะครับแล้วก็คุณหนิงด้วยครับผม
อืมอืม ครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้เล่นกับรุ่นใหญ่แบบพี่กบอะไรอย่างเงี้ยมีความเกรงไหมคะหรือว่า
โอ้โห
จัดการกับตัวเองยังไง
คือเกรงจริงๆเพราะว่าจริงๆเราไม่คิดว่าเราจะเกรงนะแต่พอเราเข้าไปถึงตรงนั้นแล้วอะแล้วมวลที่เขาส่งมา inner ที่เขาส่งมา มันทำให้เรา แบบเหวอไปเลยเราพูดบทผิดๆถูกๆอย่างนี้เลยอะแล้วก็ตอนนั้นน่ะก็เหมือน พี่กบเองอะก็ช่วยทำให้บรรยากาศมัน relax เพราะด้วยเราดูเขามาตั้งแต่เด็ก แล้วเราเข้าซีนกับเขาเนี่ยมันเหมือนแบบได้เข้าไปซีนกับไอดอลอะไรเงี้ยเออมันก็เลยมีความกดดันตรงนี้แต่ด้วยความเป็น professional ของเขาเนี่ยแหละมันทำให้เราแบบรู้สึก relax ขึ้นอะไรเงี้ย ครับผม
ครับสำหรับผม ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่แบบได้เจอเขาเพราะว่าด้วยความที่
อืม
ผมเป็นแฟนคลับเขามากๆอย่างพี่กบ
อืม อืม
อย่างเงี้ยอย่างพี่อนิต้าครับผมก็คือเวลาผมเล่นเสร็จผมจะกลับบ้านไปแล้วก็จะอวดแม่ว่าแบบผมเจอ
อืม
<laughs> พี่กบด้วยนะอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบแม่ก็จะ
อ่า
ไหนขอดูรูปหน่อยก็เลยแอบถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้แม่ดู
แอบถ่ายในกองอืม <laughs>
แอบถ่ายแบบแชะหนึ่งสองแชะแล้วก็ส่งไปให้แม่ดูว่าแบบเฮ้ยผมเจอพี่กบ
ครับเออ
<laughs> ครับแล้วก็มีแบบรุ่นใหญ่อย่างพี่ที่เขาร้องเพลงก็คือวง Slot Machine
อืม อ่า
นี่ก็เป็นแฟนคลับเหมือนกันผมร้องเพลงได้เกือบทุกเพลงเลย
ครับ ก็คือตอนนี้เริ่มแหบแล้วเสียงเพราะว่าเมื่อกี้มันกันเกินไปนิดนึง
ใช่ ใช่ครับ <laughs> ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
งั้นเดี๋ยวฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝาก KinnPorsche The Series นะฮะเป็นซีรีส์ที่เชื่อว่ามันสุดในทุก aspect จริงๆแล้วก็ทุกคนจะได้เห็นถึงความทุ่มเทของเราเนาะผ่านจอไปแล้วก็ถ้าเป็นยังไงก็ฝาก feedback กันมาหน่อยไม่ว่าจะเป็นคนที่ดูวายเองหรือไม่ดูวายก็ตามเนี่ยก็สามารถดูได้เพราะว่าเข้มข้นจริงมีอะไรให้ลุ้นทุกตอนจริงๆครับผม
สามารถรับชมได้วันที่ 2 เมษายนนะครับผมที่
ครับ
iQIYI นะครับ KinnPorsche The Series La Forte ตอนเที่ยงคืนแล้วก็ช่องวัน 31 ตอน 5 ทุ่มนะครับผม
ครับผม นะฮะก็ฝากโซเชียลมีเดีย Be On Cloud ไว้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Twitter นะครับผม TikTok นะฮะหรือว่าจะเป็น YouTube Be On Cloud นะครับผมแล้วก็จะเป็น KinnPorsche The Series Facebook ครับผมแล้วก็จะมีข่าวสารคอนเทนต์ต่างๆให้ติดตามมากมายเนาะก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยครับ
ใช่ ติดตามได้ที่ #KinnPorsche the Series ครับ
ซึ่งพรุ่งนี้เราจะขึ้นเทรนด์ลำดับโลกกัน
อันดับหนึ่งเลยเอาอันดับหนึ่ง
อันดับศูนย์กันไปเลย
ฮะ
มันก็เหนือกว่าหนึ่งไป เออ
เออดี
เยี่ยม
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> เออ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ